มาสเตอร์กุ๊บกิ๊บเมินดราม่าสามีซัพพอร์ต บุกเซอร์ไพรส์ใน The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล ให้มันโสดแค่เรานี่ละจ้า เพราะมาสเตอร์เล็กพริกขี้หนูอย่าง มาสเตอร์กุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ จากรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เซอร์ไพรส์คนดูแบบร้องกรี๊ด อิจฉาตาร้อนพร่าวๆ เพราะได้สามีสุดหล่ออย่างบี้ทัศภาค รับบทผู้ช่วยคนพิเศษในรายการงานนี้แซบไม่แผ่ว no สน care เมื่อมาสเตอร์ทีมอื่นดึงคนนั้นคนนี้มาช่วย มาสเอกุ๊บกิ๊บก็ไม่น้อยหน้า จัดหนักดึงพาร์ทเนอร์ในชีวิตจริง มาเป็นผู้ช่วยพิเศษ หนุ่มบี้ทั้งหล่อทั้งเก่งแถมยังมากความสามารถผลงานระดับโกอินเตอร์ มาช่วยมาสเตอร์ศรีภรรยาทำงานอย่างขมักเขม้น ทีมงานเบื้องหลังการันตีว่างานนี้หวานจนระดับน้ำตาลในเลือดทีมงานขึ้นทั้งกอง สุดจึ้งแฟนๆช่อง 7 HD เฮรอชมรายการเรียลลิตี้ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล จากผู้ผลิตหน้าใหม่แต่มือเก่าของวงการ พิมพ์มะตูมร่วมด้วย4มาสเตอร์ตัวท็อป เจนี่อ้ำหนิงกุ๊บกิ๊บ พบกับมิติใหม่แวดวงครีเอเตอร์ไทย ตอนแรกวันที่ 5 ตุลาคมนี้ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับคอเรียลิตี้เตรียมปักหมุดพบกับ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลผลงานการผลิตจากบริษัท Genius Media ครีเอเตอร์จำกัดภายใต้การดูแลของซอนยาคูลิ่งและเตชินพลอยเพชรซึ่งจะตามค้นหาสุดยอดครีเอเตอร์คนแรกของเมืองไทย โดยมี 4 มาสเตอร์ระดับประเทศเจนี่เทียนโพสุวรรณ อ้ำอธิชาติชุมนานนท์ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชีที่มาเยือนช่อง 7 HD เป็นครั้งแรกร่วมด้วยหนิงปณิตา พัฒนาฮิรันมาสเตอร์มืออาชีพต่างมาฝึกฝนให้ผู้เข้าแข่งขันได้แสดงความสามารถเฉพาะตัวกับสารพัดบททดสอบที่จะทำให้พวกเขาสมบูรณ์แบบในทุกด้านและเป็นแรงบันดาลใจการสร้างสรรค์การขายให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งหลังจากเปิดตัวไปก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับวงการและแรงสั่นสะเทือนให้กับโลกโซเชียลสุด นอกจากนี้ยังเพิ่มความร้อนแรงกับพิธีกรสุดฮอตประจำรายการต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์และแต่ละสัปดาห์จะมีเหล่าคนดัง แต่ละคนดีกรีและความนิยมไม่ธรรมดาเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน เพราะจะมารับหน้าที่เวิร์กช็อปโค้ชผู้ฝึกสอนผู้เข้าแข่งขันพบการรวมตัวของสุดยอดครีเอเตอร์ 16 account ที่มียอดผู้ติดตามรวมกันกว่า 11 ล้านคนการันตีความเก่งครบเครื่องมากความสามารถที่จะมาร่วมประชันไอเดีย สร้างสรรค์คอนเทนต์สุดล้ำสร้างยอดขายรวมไปถึงการถ่ายแบบเดินแบบไลฟ์สตรีมพร้อมฉีกกฎการพรีเซนต์สินค้าแบบเดิมๆให้ทันยุคทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นสุดยอด The Social Warrior ของประเทศไทยพร้อมลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 1 ล้านบาทและเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์